สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์เช้า Channel สมุนไพร ใกล้บ้านมาพบกับท่านอีกแล้วนะครับวันนี้พามาดูต้นกระโดนอีกสักรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นกระโดนโคกหรือกระโดนป่านะครับพอดีมาเจอต้นใหญ่มากครับนี่เห็นไหมครับนี่คือต้นกระโดนครับใหญ่แล้วก็สูงด้วยครับลักษณะใบกระโดนซึ่งจะใหญ่กว่าใบจิกหรือต้นจิกน้ำนะครับแต่ว่าต้นนี้นี่เป็นกระโดนโคกหรือกระโดนป่านะครับอยู่ในโคกในป่าคืออยู่บนบกอะกระโดนบกพูดง่ายๆนะครับในช่วงนี้ครับช่วงมกรากุมภาเนี่ยเขาจะเริ่มเปลี่ยนใบนะครับเริ่มมีใบออกเป็นสีส้มแล้วก็สีแสดนะครับบางใบก็แดงแล้วก็ร่วงหล่นนะตามพื้นเท่าที่เห็นเมื่อตะกี้นี้นะครับนี้ถือว่าเป็นต้นใหญ่มากครับเพราะว่าสูงเกิน10 เมตรนะครับนี่คือลักษณะพืชระดับกลางนะครับแล้วก็ ต่อมาเนี่ยกลายเป็นไม้ล้อมที่หลายคนปรารถนาเดี่ยวเพราะว่าใบเขานี่จะร่วงก็ปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับต้น กระโดนนะครับคราวที่แล้วนี่เอากระโดนทุ่งลงไปนะครับแต่ว่าคราวนี้ต้องถือว่าเป็นกระโดนโคกหรือกระโดนป่า ก็มีสรรพคุณในลักษณะใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้แทนกันได้เลยนะครับสรรพคุณของต้นกระโดนเนี่ยใบกระโดนจะมีสารที่เรียกว่าแทนนินอยู่ประมาณ 19% นะครับซึ่งสารนี้เนี่ย จะสามารถนำไปปรุงเป็นยาสมานแผลหรือว่าใช้ในการสมานแผลได้เลยนะครับ นะก็คือ รสของต้นกระโดนหรือใบกระโดนยอดกระโดนเนี่ยนะครับจะออกฝาดๆนะฮะคล้ายๆต้นจิกน้ำนะครับ เพราะว่าสมุนไพรรสฝาดเนี่ยส่วนมากก็จะใช้เป็นยาสมานแผลได้นะครับใบและรากของกระโดนเนี่ยจะนำไปเป็นยาเบื่อปลาได้นะครับในสมัยโบราณบรรพบุรุษเราเนี่ยใช้ ต้นกระโดนใช้ใบกระโดนเนี่ยนะครับเอาไป ทำเป็นสารละลายเบื่อปลาเพื่อให้ปลาได้ สลบแล้วก็จับปลาได้ง่ายๆนะครับ เปลือกและผลของกระโดนนะฮะ เดี๋ยววันนี้ไม่เห็นดอกไม่เห็นผลแต่ว่าผมจะเอาลงหน้าจอให้เห็นนะครับเพราะว่าจะได้รู้จะได้เข้าใจว่านี่คือดอกกระโดนนี่คือผลของกระโดนนะครับ ทั้งดอกทั้งผลนะฮะก็มีรสฝาดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อมีรสฝาดก็จะมีลักษณะทาภายนอกก็คือว่าช่วยรักษาแผลสมานแผลถ้ารับประทานเข้าไปข้างในก็จะช่วยอาการท้องเสียได้นะครับนะผลไม้รสฝาดแทบทั้งนั้นแหละครับช่วยในการ ท้องเสียนะครับน้ำจากเปลือกและดอกของกระโดนนะครับนำไปผสมกับน้ำผึ้งกินเพื่อทำให้ชุ่มคอแก้อาการไอแก้หวัดได้นะครับน้ำจากเปลือกและดอกเนี่ยยังเป็นยาบำรุงสำหรับสตรีที่เพิ่งคลอดบุตรนะครับ อันนี้ก็คือเปลือกแล้วก็ดอกของกระโดนนะฮะเพราะฉะนั้นเจอดอกกระโดนนี่ก็ควรจะเก็บ เอาไว้ไปตากแห้งแล้วก็เก็บเอาไว้ได้นานนะครับเพราะว่าสตรีคลอดบุตรเนี่ยส่วนมากก็ปัจจุบันนี้ไม่ค่อย ได้กินยาแผนโบราณนะฮะเพราะฉะนั้นดอกกระโดนนี่สามารถช่วยได้กับยาแผนปัจจุบันนะฮะใครคลอดบุตรใหม่ๆสตรีคลอดบุตรใหม่ๆมีภรรยาหรือมีบุตรคลอดบุตรใหม่ๆเนี่ยนะครับใช้ดอกกระโดนนี้ได้นะครับเอาไปชงเป็นชาให้กินได้นะครับก็จะช่วยให้ฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะครับผลของกระโดนเนี่ยยังมีฤทธิ์ช่วยย่อยสำหรับคนที่อาหารย่อยยากนะครับ เมล็ดของต้นกระโดนยังเป็นยา แก้พิษต่างๆได้อีกด้วยนะครับเปลือกของต้นกระโดนเนี่ยเปลือกจากต้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับถ้าเราถากเอาเปลือกเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็มีสรรพคุณช่วยแก้อาการปวดเมื่อยเอาไปต้มนะฮะต้มแล้วก็กินนะครับ กระโดนเนี่ยถือว่าเป็นพืชผักนะฮะกินหลังอาหารก็ได้กินก่อนอาหารก็ได้จะช่วยลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้นะครับ นี่คือลักษณะของกระโดนนะครับซึ่งจริงๆแล้วกระโดนทุ่งก็ดีหรือว่ากระโดนป่าก็ดีนะครับมีสรรพคุณใกล้เคียงกันครับวันนี้พาท่านมาดูกระโดนอีกชนิดหนึ่งครับก็ขอให้ทุกท่านรับเพราะว่ากระโดนเนี่ยทั้งกระโดนป่าหรือว่ากระโดนโคกและก็กระโดนทุ่งเนี่ยนะครับยอดอ่อนๆเขาเนี่ยมีรสฝาดสามารถเก็บไปกินเป็นผักจิ้มน้ำพริกจิ้มแจ่วได้นะอร่อยด้วยนะครับนะแล้วผลก็เขาเปลือกผลหรือว่า เปลือกของลำต้นเขาเนี่ยนะครับก็มีรสเป็นสมุนไพรตามที่ว่ามาแล้วนะครับนะต้นกระโดนถือว่าเป็นสมุนไพรยาวนานมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับเพราะฉะนั้นข้อห้ามแทบจะไม่มีเลยเพราะว่ากินได้ทั้งต้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะ ใช้เป็นยาได้อยู่ในทุ่งหรือว่าอยู่ในป่าเจอแล้วก็ไม่ต้องตัดทิ้งนะครับเพราะว่าเป็นสมุนไพรใกล้ตัวเราช่วยตัวเรานะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งกดติดตามอาจารย์เช้า Channel ช่วงสมุนไพร ใกล้บ้านสวัสดีครับ